ถวายสามสิ่งนี้ ชีวิตจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นรวย ขอน้อมกราบคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้มาขอนำเสนอในหัวข้อ ถวายสามสิ่งนี้ จากร้ายกลายเป็นรวย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เราจะมานำเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟัง และเราจะไปฟังพร้อมๆกันค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ เพราะบุญบารมีของท่าน ถึงเกณฑ์แล้วที่จะได้โชคลาภ และจะได้จับเงินแสน แขวนเงินล้าน สิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นนั้น กำลังจะเชิดชูชีวิตของท่าน ให้มีความก้าวหน้า และโชคลาภทั้งหลาย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ถ้าตอนนี้ชีวิตของท่านกำลังตกต่ำย่ำแย่อยู่ ขอให้ท่านผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ รีบทำสิ่งต่อไปนี้ แล้วท่านจะกลายเป็นคนที่มีเงินมีทอง กลายเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีก็ว่าได้ คนที่มีฝ่ามือที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เศรษฐีคนหนึ่งได้มาพบอาจารย์ แล้วตัวของเขาก็ได้เล่าให้อาจารย์ฟังว่า ตัวของเขานั้นมียายแก่คนหนึ่ง เขาว่าตัวของเขานั้นเป็นคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือทั้งสองข้าง เศรษฐีผู้นั้นพูดจาดี และมองเห็นของเศรษฐีเลยเล่าว่า อาจารย์ฟังว่าเมื่อตอนที่ยายแก่และตัวของเขา ครอบครัวของเขา ชีวิตของเขานั้นกำลังลำบากย่ำแย่ หาเช้ากินค่ำ ทำงานรับจ้าง เขาไม่ได้ร่ำรวย มั่งมีเหมือนตอนนี้ และตัวของเขานั้นก็ได้เข้าไปถามตัวยายแก่ ว่ายายแก่นั้นรู้ได้ยังไงว่าเขามีเส้นกากบาทกลาง แต่ตัวยายแก่นั้นได้บอกว่าให้รีบทำสามสิ่งนี้ ชีวิตจะดีขึ้นทันตาเห็น จากร้ายกลายเป็นดี จะทำให้ชีวิตเปลี่ยนจากไม่มีกลายเป็นเศรษฐีแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ทุกท่านอยากทราบไหมคะว่าสามสิ่งที่ท่านเศรษฐีไปถวายนั้นมีอะไรบ้าง เราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ตัวของท่าน อยู่ตรงกลางหรือไม่ ดูแล้วนั้นความหมายว่าท่านนั้นเป็นคนโชคดีค่ะ เพราะส่วนใหญ่ มักจะขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์ ผู้ที่มีอำนาจวาสนา และขึ้นกับที่ผู้ที่เป็นเศรษฐี หากว่าใครที่เส้นแบบนี้แสดงแล้วว่าฝ่ามือนั้นเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่า ตัวของท่านนั้นไม่มีทางลำบากอีกต่อไปค่ะ ตัวของท่านนั้นกลายเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน แถมคนมีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีเทวดาปกปักรักษา คอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ทำให้คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ได้รับสิทธิพิเศษกว่าคนอื่น ใครที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ชีวิตของท่านจะไม่มีความลำบากอีกต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่านคะ ถ้าหากว่าในตอนนี้ตัวของท่านกำลังลำบากอยู่ ก็ปาไปห้าสิบปีแล้ว แต่ยังไม่มีเงินทอง ไม่มีเงินเก็บสักบาท จะซื้อข้าวกินก็ไม่มี ทำงานที่ไหนก็ถูกแต่คนรังเกียจรังแก และก็มีหนี้สินท่วมหัวอยู่ ตัวของท่านนั้นได้เจอปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ นั่นแหละ ตัวของท่านโชคดีแล้ว ที่ได้เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นบุญวาสนาของท่าน ที่ทำให้ตัวท่านนั้นชีวิตพลิกผัน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราได้นำเคล็ดลับที่ไม่เคยที่ไม่มีใครรู้มาก่อน และไม่มีใครบอกมาก่อน สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ได้ปฏิบัติตาม สามสิ่งนี้ที่เรานำมาบอกในวันนี้ ปากเศรษฐีที่เคยจนมาก่อน ปัจจุบันนี้ท่านได้กลายเป็นเศรษฐีของจังหวัดไปแล้ว เคล็ดลับเหล่านั้นมีอยู่สามอย่าง ก็คือให้ท่านนั้น คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ถวายสามสิ่งนี้ แล้วท่านจะไม่มีทางลำบากอีกต่อไป สามสิ่งนี้ก็คือ หนึ่ง ให้ท่าน ให้ท่าน คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ทำอย่างนี้ ระดมผู้คนหรือมาแพร่มาแพร่เพื่อจะสร้างถนนให้ตัวท่านนั้นรีบถวายเลยค่ะ เป็นโอกาสที่ดีแล้วที่จะให้ตัวท่านนั้นได้สร้างบุญใหญ่ เพราะว่าการสร้างถนนนั้นอานิสงส์ได้บุญมาก จะเห็นผลภายในชาตินี้อย่างแน่นอนค่ะ เคล็ดลับข้อที่สองก็คือ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ถวายต้นไม้ที่ผู้คนจะนำไปปลูก ให้ตัวท่านนั้นถวายเลยค่ะ เป็นบุญใหญ่แล้ว เพราะการปลูกต้นไม้นั้นเป็นอานิสงส์ใหญ่ สามารถให้ใครที่เดินผ่านมาผ่านไปได้พักอาศัยร่มเงาของต้นไม้ นั้นคือการปลูกต้นไม้ยังช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับหมู่บ้านได้อีกด้วยนะคะ เคล็ดลับข้อที่สาม ให้ตัวของท่านนั้น คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ถวายน้ำ เพราะน้ำเป็นสิ่งที่ เพราะว่าน้ำมีความหมายว่า ร่มเย็น เดินไปทางไหนก็มีแต่คนรัก และไม่มีทางอดอยากแน่นอนค่ะ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ถ้าหากว่าตัวท่านได้ถวายสามสิ่งนี้ ตามที่เราได้บอกไปแล้ว นั้นได้เต็มปากบอกได้เต็มปากเลยค่ะว่า ตัวของท่านนั้นไม่มีทางลำบากอีกต่อไป ถึงแม้ชีวิตของท่านนั้น ตอนนี้จะเจอแต่สิ่งร้ายๆ แต่ก็มาเป็นถึงตัวของท่านนั้น ตอนนี้จะยังไม่มี แต่นับต่อจากนี้ไป ชีวิตของท่านจะกลายเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอนค่ะ นับจากต่อไปนี้ จากที่ตัวท่านนั้นถวายสามอย่างนี้ ตัวของท่านจะเป็นเศรษฐีไม่ทันได้ตั้งตัวอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าหากตัวของท่าน คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ได้ทำตามที่ได้บอกไปแล้ว ชีวิตก็จะพุ่งไม่หยุดเท่าที่ควร และมีอะไรสักถามที่มากีดกันเอาไว้ ทำอะไรก็ยังติดขัดกันไปหมด เวลาซื้อหวยก็แค่นิดเดียว อย่ากังวลไปเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ เกิดจากตัวของท่าน ยังไม่ทำพิธีเปิดดวง เพื่อให้สิ่งใหม่ๆเข้ามา ทดแทนสิ่งเก่า หายออกไป ดังนั้นวันนี้ ทางเราจึงนำเคล็ดลับ การนำเคล็ดลับมาฝากทุกท่านนะคะ การที่เรานำมาแนะนำให้กับทุกท่านในวันนี้ ยังไม่เคยบอกใครมาก่อน ในสิ่งดีๆ เกี่ยวกับการเสริมดวงที่ทำแล้วจะเห็นได้ผลจริงและเร็วที่สุด ตัวของท่านนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเงิน เลยแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องมีพิธีกรรมใดๆทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องมีครูบาอาจารย์ ไม่ต้องมีเครื่องไหว้บูชา อะไรทั้งนั้น ขอเพียงแต่ให้ทุกท่านท่องประโยคต่อไปนี้ ในทุกคืน พร้อมกับให้ท่านพิมพ์ใต้คอมเมนต์เอาไว้เลยค่ะ ข้าพเจ้า ดวงเปิด การงานเปิด ความรักเปิด ชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินที่ได้ไปสร้างบุญกุศล สร้างแต่กรรม สร้างประโยชน์ให้แก่สังคม ต่อไปนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าให้มีกรรมอะไรมาเกาะที่ตัวของท่าน จงประทานพรให้แก่ตัวข้าพเจ้าด้วย และตัวข้าพเจ้านั้นขอให้มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บไม่ขาดมือ เงินใช้ไม่ขาดมือ มีช่องทางในการทำมาหากิน ให้ได้แต่สิ่งดีๆ ลูกรักขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย ความเจริญรุ่งเรือง เพิ่มพูนต่อไป แบบนี้ ไม่จบไม่สิ้น ขอตัวข้าพเจ้านั้น สุขภาพแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีต่อไป ตลอดจนสิ้นอายุขัยนิพพาน สาธุ เรื่องนี้เป็นการสร้างสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ความรู้สิ่งไหนที่ว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระธรรมะดีๆมาฝากเพื่อเป็นทานแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอให้ท่านผู้ฟังกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ และคอมเมนต์เข้ามาเป็นอย่างว่าท่านจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกัน ขอให้ทุกท่านประสบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ